เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถถูกๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับเอาไปขับใช้งานเดินทางไกลได้สบาย เครื่องดีเกียร์ดีครับ ไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝนในราคาเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง เชฟโรเลตออฟต้าครับปี ศูนย์เจ็ด คันนี้ลงเครื่องโตโยต้ามานะครับ เครื่องโตโยต้า หนึ่งพันแปดร้อยซีซี ลงเล่มเรียบร้อยครับ พร้อมใช้พร้อมโอนได้เลย ราคาถูกๆนะครับ ลงเครื่องโตโยต้าอึดทนครับ เครื่องไม่ซับซ้อน ระบบไม่ซับซ้อนดูแลง่ายไม่จุกจิก ลงเล่มเรียบร้อยครับ เล่มเอกสารชุดโอนก็มีให้ครบนะครับ พร้อมใช้พร้อมโอน พวงมาลัย power กระจกไฟฟ้าสี่บาน เกียร์ออโต้ เบาะหนังสภาพดี ห้องโดยสารสะอาดนะครับ แผงประตูไม่แตกหักไม่ชำรุด เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อยซีซี นะครับ ขับดีวิ่งดี ตัวบอดี้ยังเดิมๆ สีสันมีแตกลอกบ้างครับตามรูปนี้เลย ราคาถูกๆครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ นัดดูรถนัดทดลองขับ สายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ พิกัดดูรถอยู่ราชบุรี เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ